สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาดูขั้นตอนนะคะ การทำโรงเรือนเลี้ยงไก่ โรงเรือนเลี้ยงไก่ที่เราจะทำวันนี้นะคะ มีขนาดเท่าไหร่คะ
กว้าง 16 เมตร ยาว 100 เมตร
กว้าง 16 เมตร ยาว 100 เมตรนะคะ อันนี้เป็นโรงเรือนขนาดกว้าง 16 เมตร ยาว 100 เมตรนะคะ ให้ทุกท่านได้ดูนะคะ กว้าง 16 นะคะ ยาว 100 เมตรนะคะ ตอนนี้เสียงจะดังนิดนึง แมคโครกำลังทำถนนนะคะ เพื่อจะให้รถบรรทุกนำอาหารเข้าไปในโรงเรือน ที่เก็บอาหารนะคะ โรงเรือนสำหรับเก็บอาหารด้านในนะคะ อันนี้เป็นขนาด 16 คูณ 100 นะคะ ขนาดกลางหรือขนาดใหญ่อันนี้ เป็นขนาดกลางนะคะ ขนาดกลางให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ อันนี้เป็นโรงเรือนขนาดกลาง 16 คูณ 100 นะคะ ให้ดูนะคะ ตอนนี้ปรับพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรับพื้น เพื่อจะเทพื้นนะคะ เป็นปูนซีเมนต์ ปูนซีเมนต์นะคะ อันนี้ปรับพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เทนะคะ ทางด้านแมคโครจะเสียงดังนิดนึงเนื่องจากว่าแมคโครก็จะทำถนนเพื่อจะ นำอาหารไปเก็บนะคะ เก็บ ที่เก็บอาหารจะอยู่ด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะ ที่เก็บอาหารจะอยู่ด้านหลัง พามาชมที่เก็บอาหารนะคะ เห็นไหมคะ ที่เก็บอาหารยังไม่สร้างโรงเรือนหลังคาเหมือนกันนะคะ ที่เก็บอาหารนะคะ อันนี้เสาแต่ละเสานะคะ ก็ขนาดตามที่บอกก็คือ 11 คูณ 100 นะคะ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนสร้างโรงเรือนนะคะ สร้างโรงเรือนอันนี้ขนาดประมาณ 3 ล้านถึง 4 ล้านนะคะ 3 ถึง 4 ล้าน โรงเรือนขนาดกลางนะคะอันนี้ 3 ถึง 4 ล้านนะคะ อันโน้นก็จะ สร้างเป็นที่พักนะคะ ที่พักนะคะ เดี๋ยวให้ชมหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้จะให้ดูการสร้างโรงเรือนนะคะ สร้างโรงเรือน อันนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างโรงเรือนนะคะ โรงเรือนขนาดกลาง นะคะ อันนี้ยังไม่มุงหลังคานะคะ ให้ทุกท่านได้ชมกัน โรงเรือนอย่าลืมนะคะ ติดตามทางช่อง วสุธรฟาร์มนะคะวสุธรฟาร์ม ได้ในคลิปต่อไปนะคะ จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมทุกขั้นตอนนะคะเผื่อท่านใดที่ ต้องการจะสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่นะคะ เหมือนกันทุกภาคนะคะ อันนี้เหมือนกันทุกภาคค่ะ เพราะว่าเป็นขั้นตอนที่เราร่วมสร้างนะคะ โดยการนำแบบแปลนมาจากบริษัทนะคะ เลี้ยงไก่เนื้อนะคะ เลี้ยงไก่เนื้อ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติชมกันมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ